ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในวันพฤหัสนี้ทุกคนก็ หลายๆคนก็น่าจะยังไม่ทราบหรือบางคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าวันพฤหัสนี้นะครับจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เกิดขึ้นเป็นเวอร์ชันของ สองจุดสามจุดศูนย์ นะทุกคนก็ในส่วนของคลิปนี้จะมาทำการพูดถึงในส่วนของสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอเค ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ โอเคเพื่อนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้จะทำการพูดถึงในส่วนของสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในวันพฤหัสนี้หลังการอัปเดตนะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันพฤหัสนี้จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เป็นเวอร์ชันของ สองจุดสามจุดศูนย์ นะทุกคน ก็คือเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่หรือต้องอัปเดตตัวแอปด้วยนั่นเองนะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการลงรายละเอียดให้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของการแจกฟรีเพิ่มเติมในส่วนของ item change deal การเปิดแพ็คฟรีอะไรอย่างนี้ด้วยนะทุกคนก็ ในส่วนของการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับจะมาทำการลงรายละเอียดให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะทุกคนเรามาดูในส่วนของสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งที่จะหายไปก่อนเลยกันนะทุกคนโอเค มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนนะทุกคนก็สำหรับแพ็คนักเตะนะครับต่ำๆเลยก็คือสองแพ็คด้วยกันที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะทุกคนแพ็คแรกก็คือในส่วนของแพ็คของตำนานหรือ Epic นะทุกคนก็สำหรับสัปดาห์ปัจจุบันนะทุกคนหรือว่าแพ็คปัจจุบันนะผมก็เป็นแพ็คของ Epic South America ทุกคนหรือว่าอเมริกาใต้คนหรือว่ารวมดาวตำนานของอเมริกาใต้นะครับก็นำทัพโดย Epic Big Time ของเดียโก้มาราโดน่าตำแหน่งของ เอส เอส นะทุกคนแล้วก็บาติโกบาติสตูตาหรือว่ากาเบรียลบาติสตูตาตำแหน่งของหน้าเป้านะแล้วก็ในส่วนของตำนานของบราซิลอย่างเดนิสันนะทุกคนก็มาตำแหน่งของปีกซ้ายหรือว่า แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับก็สำหรับแพ็คตำนานแพ็คนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้ก็จะไม่มีอยู่แล้วคนหรือว่าจะหมดแล้วนั่นเองทุกคนหรือว่าหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับก็มีใครเปิดได้ใครกันแล้วบ้างสำหรับแพ็คนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับมาตอนที่แพ็คที่สองก็คือแพ็คของนี่เลยทุกคน พี โอ ดับเบิลยู หรือว่า International Cup ทุกคนหรือว่า Player of the Week ของฟุตบอลโลกนะครับผมที่นำทัพโดยซอนเฮืองมินทุกคนโคดี้กักโปนะครับไคฮาวเวิร์ดทุกคนนัสรีอะไรประมาณนี้ผมมีในส่วนของมาคัสแรดฟอร์ดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพฤหัสนี้ผมก็จะมีแพ็คใหม่เข้ามาแทนนะครับผมในส่วนของแพ็คใหม่จะมีใครกันบ้างจะมาทำการคาดการณ์ให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่านักเตะ Player of the Week ของฟุตบอลโลกในสัปดาห์ถัดไปหรือว่าวันพฤหัสนี้นะครับจะมีใครกันบ้างก็เดี๋ยวมาทำการคาดการณ์ให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับและแพ็คต่อมาแพ็คของกองกลางมหัศจรรย์หรือว่ามิดฟิลเดอร์ทุกคนอันนี้นะครับจะยังไม่หมดอายุในวันพฤหัสนี้ทุกคนเพราะว่ามันจะหมดอายุในวันจันทร์ทุกคนเพราะว่าแพ็คนี้นะครับมันเข้ามาวันจันทร์ก็จะหายไปในวันจันทร์นี้นะผมก็มีใครเปิดกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็เป็นกองกลางฟุตบอลโลกทั้ง แปด คนเลยผมนำทัพโดยกอเรสกานะคนมิลาโควิชซาวิดนะครับผมแล้วก็ซิเลนสนี่นะผมโทมัสปาเตนะครับแม็กเคนเนียคนกรานิชชาก้าคริสเตียนอีริกเซนแล้วก็ไอรอนมอยนะทุกคนก็เปิดได้ใครกันอะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีแล้วกันนะว่าในส่วนของแพ็คนะผมก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือแพ็คตำนานแล้วก็แพ็ค Player of the Week นะผมส่วนแพ็คกองกลางก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในวันจันทร์นั่นเองนะครับ เพิ่มเติมก็คือการแจกฟรีในส่วนของ eFootball Point ห้าร้อย eFootball Point นี้ผมก็ขอย้ำกันอีกนิดแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับทุกคนก็สามารถไปรับกันได้คนเพราะว่ามันจะหมดอายุจนถึงวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับหรือว่าใครที่รับกันแล้วก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่ามีใครรับกันบ้างหรือยังหรือรับได้หรือยังก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับอยากรู้เหลือเกินว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับได้ทำการรับฟรีแล้วหรือยังสำหรับในส่วนของการแจกฟรี ห้าร้อย eFootball Point นะผมก็ใครที่ยังไม่ได้รับหรือใครที่รับแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีแล้วกันส่วนใครที่ยังไม่ได้รับนะคนก็สามารถไปกดรับได้เลยเพียงแค่กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับก็รับได้จนถึงวันพฤหัสเลยนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาดูต่อในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะครับสำหรับอีเวนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงต่ำๆก็คือสามอีเวนต์ด้วยกันนะทุกคนเริ่มที่อีเวนต์แรกก็คือในส่วนของ ทัวร์อีเวนต์ National Team นะครับสำหรับอันนี้ก็มีการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวการเปิดแพ็คของ Player of the Week ฟรีหนึ่งครั้งนะคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในวันพฤหัสนี้อย่างแน่นอนผมแล้วก็จะมีการแจกฟรีอย่างแน่นอนแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปนี่เองนะครับ ต่อมาอีเวนต์ที่สองก็คือในส่วนของ Challenge Event International Cup U สองพันหนึ่งร้อย ในวันนี้ก็แจกฟรี ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin นะทุกคนอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับต่อด้วยในส่วนของ Challenge Event ของ International Cup นะครับอันนี้ก็แจก ห้าสิบ ทองเช่นกันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือหมดอายุแล้วเช่นกันในวันพฤหัสนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็รีบไปเคลียร์กันด้วยเลยกันนะครับสำหรับในส่วนของ การแจกฟรีจากอีเวนต์ก็คือหนึ่งร้อยทองแล้วก็ไอเทมเช่นเดียวหนึ่งอันนั่นเองนะครับ และในส่วนของทัวร์อีเวนต์อันนี้นะคนหรือว่าทัวร์อีเวนต์สเปนลีนะคนการแจกฟรี สามหมื่น จี พี นะครับอันนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคนเพราะว่ามันจะหมดอายุในวันจันทร์เองนะครับ โอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับในส่วนของแพ็คและก็อีเวนต์นะครับทุกคนและเพิ่มเติมก็คือในส่วนของ match pass นะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ปลดล็อกหรือว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับปลดล็อกอันไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยก็ใครที่กำลังเล่นฟรีอยู่หรือว่าปลดล็อกอันที่สองหรือใครปลดล็อกอันที่สามแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับก็ ใครที่สนใจอยากจะปลดล็อกหรือว่าเล็งอะไรไว้นะครับทุกคนหรือว่าอยากได้ของรางวัลนะครับก็รีบไปปลดล็อกกันได้เลยเพราะว่ามันจะมีการรีเซ็ตในวันพฤหัสนี้นะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าถ้าเราเล่นไปเยอะแล้วแล้วก็เรามาปลดล็อกอันสูงสุดแบบนี้นะคนเราจะได้รางวัลครบหรือเปล่าหรือต้องเล่นใหม่คือไม่ต้องเล่นใหม่ครับทุกคนแค่เราปลดล็อกก็มันจะให้รางวัลมาทั้งหมดเลยที่ มีปุ่มลูกศรชี้สีขาวแบบนี้ทุกคนก็ เมื่อเราปลดล็อกนะผมเราก็จะได้รับทั้งหมดเลยนี่นะทุกคนก็คือไม่ต้องเล่นใหม่นะทุกคนตามนี้เลยนะครับก็ใครอยากได้ของรางวัลตามนี้ก็ไปปลดล็อกกันได้เลยนะผมอันสุดท้ายก็คือห้าร้อยทองเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ เมื่อมีการรีเซ็ตครั้งนี้นะคนราคามันจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะผมเพราะว่ามันจะเป็นราคาคูณสองนะคนเพราะว่าปัจจุบันนะครับมันเป็นราคาที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อันที่สอง สองร้อยห้าสิบ ทองใช่ไหมครับแล้วก็อันที่สามเป็นห้าร้อยทองใช่ไหมครับก็เมื่อมีการรีเซ็ตนะครับอันที่สองจะเปลี่ยนเป็นห้าร้อยทองคนเลยก็อันที่สามจะเปลี่ยนแปลงเป็น หนึ่งพัน ทองนี่ทุกคนก็ใครที่กำลังคิดอยู่หรือลังเลอยู่ก็แนะนำว่ารีบไปปลดล็อกรับของรางวัลกันได้เลยนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับส่วนของสิ่งที่จะหายไปในวันพฤหัสนี้ทุกคนหรือว่าหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็ในส่วนของการอัปเดตครั้งใหญ่คนหรือว่าการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับจะทำการอัปเดตและลงรายละเอียดให้อีกทีในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ